สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่หวังไทบ้านศรีสะเกษ กันเองอย่าเกรงใจกันครับ รายงานโตคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องครับ ไปเบิ่งนะครับ รถไถไฮเทค เครื่องเสียงนะครับ คับฟ้าดังไปทั่วนะครับ 33 จังหวัด <laughs> งานออกพรรษาพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยดัดแปลงรถไถนะครับ เป็นระบบเครื่องเสียงที่ทันสมัยที่สุดในบ้านนอก <laughs> เป็นรถแห่ที่ทันสมัยที่สุดในบ้านนอกครับ ใส่รถไถนะครับ ใส่รถไถเป็นรถแห่พี่น้อง นี่มันเปิดโซ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ฟังนะครับ เป็นระบบไฮเทคของนะครับ ภูมิชาวบ้านของตำบลทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สิไปเช่ารถแห่เขามันก็แพงพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยเอารถไถนะครับ ทั้งไถนาครับ ทั้งเป็นรถเครื่องเสียงไปในโตพี่น้อง นี่ครับ ไปจ้างเขามันก็หลายพันนะครับ อาจสิเป็นหมื่นก็ได้ เพิ่นก็เลยดัดแปลงนะครับ เอารถไถนานี่ล่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านของตำบลทุ่งไชยนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นเครื่องเสียงไฮเทคนะครับ รถไถไฮเทค <laughs> นะครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่ครับ เพิ่นกะปิดเครื่องเสียงละ ไปแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ไปละ อยู่ <laughs> มาลองอีกแน่ เปิดแน่ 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 ไปแล้วบัดนี้พี่น้อง เพิ่นเปิดให้เบิ่งแป๊บนึงครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามคลิปผมครับ สวัสดีครับ เพิ่นไปแล้วบัดนี้